สวัสดีครับผมทรงพลนะครับในวันนี้นะครับผมมีทิปเล็กๆอยากจะมาแนะนำให้ทุกท่านได้ใช้งานกันนะครับนั่นก็คือการใช้เสียงสังเคราะห์จาก Microsoft นะครับอ่านข้อความบนเว็บไซต์จริงๆนะครับในฟีเจอร์นี้นะครับก็มีมานานสักระยะหนึ่งละแต่ผมเพิ่งได้มีโอกาสมาทำเพราะว่าตอนที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยเสียงก็อาจจะยังอ่านไม่ค่อยดีนักในภาษาไทยนะครับตอนนี้ผมไปเจอเสียงหนึ่งมาชื่อเปรมวดีนะครับการอ่านก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับอาจจะไม่ถูกต้อง 100% แต่ก็พอทำให้เราฟังได้นะครับถามว่าการอ่านเนี่ยเขาได้เกี่ยวข้องอะไรกับ screen reader ไหมนะครับตอบเลยว่าไม่นะครับเขาใช้เสียงของเขาล้วนๆนะครับที่สำคัญนะครับสามารถใช้ได้บนระบบออนไลน์เท่านั้นนะครับไม่สามารถที่จะเอาไปใช้ที่อื่นได้นะครับแล้วก็สามารถอ่านข้อความได้ในทุกๆเว็บไซต์ในทุกๆหน้านะครับอย่างเช่นเราอยากอ่านข่าวหรือนิยายอะไรพวกนี้นะครับเราก็ใช้เขาอ่านได้นะครับจริงๆนะครับเขาไม่ได้ทำมาเพื่อสำหรับคนตาบอดนะครับเขาทำมาให้กับทุกคนได้ใช้งานนะครับคนตาดีที่ไม่อยากกวาดสายตาเพื่ออ่านข้อความบนเว็บไซต์เนี่ยก็สามารถเข้าไปใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะใช้งานเนี่ยอันดับแรกเราต้องเข้าไปที่เบราว์เซอร์นะครับโดยตัวอย่างผมจะเข้าไปที่ Microsoft Edge แล้วกันนะครับเพราะว่าทาง Google Chrome หรือ Firefox เนี่ยผมลองกดแล้วมันไม่อ่านให้นะครับผมไม่ทราบเหมือนกันว่าเกิดจากอะไรเนาะก่อนอื่นนะครับผมจะเข้าไปที่ Google นะครับเว็บ Google เพื่อจะค้นหาข้อมูลที่จะให้มันอ่านนะครับ
Run dialog, type the name of F www.google.com desktop untitled profile 1 search landmark. System menu, at Google profile 1 Microsoft Edge window, Google document.
ค้นหา
Combo box has autocomplete editable.
โอเคนะครับผมเข้ามาที่ Google แล้วนะครับผมจะพิมพ์ประโยชน์ของผลไม้แล้วกันนะครับจะยกตัวอย่างบทความนี้โอเคนะครับผมจะไปหาลิงก์ที่ผมต้องการ
Link Gmail. Heading level, main landmark clickable.
ประโยชน์ของผลไม้ต่างๆ
Chameleon Social Center Chiang Rai heading level 3 HTTP slash visited link. Clickable button, clickable visited link. Visited link heading level 3.
ประโยชน์ของผลไม้ต่างๆ
Chameleon Social Center Chiang Rai.
โอเคนะครับผมจะเข้าไปเว็บนี้นะครับ
Document busy blank.
ประโยชน์ของผลไม้ต่างๆ
List with one items.
คามิเลียนโซเชียลเซ็นเตอร์เชียงราย
Out of list. List with one. Clickable.
คามิเลียนโซเชียลเซ็นความรักนำไปสู่การแบ่งปันคามิเลียนประโยชน์ของผลไม้ต่างๆ
Heading level 1.
เนี่ยนะครับผมเจอบทความที่ผมต้องการอ่านแล้ว
หมวดหมู่
Link blank blank.
ผลไม้รสเปรี้ยวใครที่กำลังควบคุมน้ำหนักแต่ปฏิเสธการไปงานเลี้ยงอาหารค่ำที่ไม่มีอาหารไขมันต่ำอยู่ในเมนูไม่ได้
ถ้าผมจะต้องการให้เขาอ่านเนี่ยผมมี2วิธีด้วยกันก็คือ 1 กด alternate แล้วก็เลื่อนลงมาหาคำว่า read aloud หรือกด Ctrl Shift U นะครับผมจะกด alternate ลงมาข้างหนึ่งครับ
App bar toolbar, settings and more, Alt plus F, button collapsed.
โอเคนะครับเลื่อนลงมา
New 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 zoom 100 zoom in, CT enter full screen, favorites OCT, collections ECT, history HC, downloads D's, apps collapsed, extensions X, performance P, alerts and tips for print PCT, web capture, share R7, find on page, read aloud UC, more tools, read aloud UCTRL plus shift plus U 19 of 23.
Read aloud use CTRL plus Shift plus U นะครับหรือกด Ctrl Shift U นั่นเองนะครับผมเจอตรงนี้นะครับผมจะ Enter เข้าไป
App bar toolbar. Settings and more. Alt plus F.
ดูบทความ ดูบทความประโยชน์ของผลไม้ต่าง ไม้ยมก ประโยชน์ของผลไม้ต่าง ไม้ยมก หมวดหมู่ บทความเกี่ยวกับสุขภาพ
Button read next paragraph.
ผลไม้รสเปรี้ยว ใคร ที่กำลังควบคุมน้ำหนักแต่ปฏิเสธการไปงาน
Button voice options. Button read next paragraph. Button pause read aloud. CTRL plus shift plus E. Button read previous.
เลี้ยงอาหารค่ำที่
Button pause read. Continue to read aloud.
เขาก็จะอ่านประมาณนี้นะครับ ก็ถามว่าเสียงดีไหมก็พอใช้ได้นะครับ แต่ว่าคำบางคำเนี่ยอาจจะยังไม่ถูก 100% นะครับ อย่างเช่นคำว่าต่างๆ เมื่อกี้เขาอ่านเป็นต่างแล้วก็ไมยมกนะครับ ถ้าเราต้องการให้เขาอ่านได้ถูกต้องเนี่ย เราจำเป็นจะต้องไปแก้บทความนะครับ ให้มันถูก อย่างเช่นคำว่าต่างๆ ก็พิมพ์ว่าต่างๆ 2 รอบ ห้ามใส่ไมยมกนะครับ ถ้าใส่มาเขาจะบอกว่าต่างไมยมกอย่างที่เราได้ยินเมื่อกี้นะครับ ถามว่าลูกเล่นเขามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเข้ามาดู
Button unavailable read previous paragraph.
Read period paragraph
Button continue to read aloud. CTRL plus shift plus U. Button unavailable read next paragraph.
Read next paragraph unavailable ก็คืออันนี้ก็มี paragraph เดียวนะครับ
Button voice options. Button close read aloud. Button close read button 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 unavailable read button unavailable read previous paragraph.
ผมจะกดให้เขาอ่านต่อแล้วจะไปปรับความเร็ว
Button continue to read aloud. CTRL plus shift plus U. Pause read aloud. CTR.
ที่ไม่มีอาหาร ไขมันต่ำอยู่ในเมนู
Button read next paragraph.
ไม่ได้ลองสั่งน้ำมะนาวคั้น
Button voice options.
สดมาจิบหรือส้ม
Voice option นะครับเข้าไป
สดฝานแล้วสัก
Read aloud document. Voice options dialog. Slider slow.
4-5 ชิ้นมากินเสริมบ้างเพราะกรดธรรมชาติจากผลไม้เหล่านี้จะช่วยย่อยไขมันและช่วยให้ร่างกายย่อยอาหารดีขึ้นกล้วยผลไม้เบสิกแบบนี้ใครๆก็รู้ว่ามีประโยชน์มากมายแต่เชื่อหรือไม่ว่ากล้วยสามารถช่วยล้างลำไส้ได้เป็นอย่างดีเพราะอุดมไปด้วยธาตุโพแทสเซียมและวิตามินซีและยังให้พลังงานสูงดังนั้นควรกินกล้วยให้ได้วันละ1ลูกเป็นประจำทุกวันกล้วยช่วยป้องกันโรคต่างๆที่จะเกิดกับร่างกายได้อีกหลายโรค1โรคโลหิตจางในกล้วยมีธาตุเหล็กสูงจะเป็นตัวช่วยกระตุ้นการผลิตฮีโมโกลบินในเลือดและจะช่วยในกรณีที่มีสภาวะขาดกำลังหรือภาวะโลหิตจาง2โรคความดันโลหิตสูงมีธาตุโพแทสเซียมสูงสุดแต่มีปริมาณเกลือต่ำทำให้เป็นอาหารที่สมบูรณ์แบบที่สูงที่จะช่วยลดความดันโลหิตได้มาก3โรคท้องผูกปริมาณเส้นใยและกากอาหารที่มีอยู่ในกล้วยช่วยให้การขับถ่ายเป็นปกติและยังช่วยแก้ปัญหาโรคท้องผูกโดยไม่ต้องกินยาถ่ายเลย4อาการเสียดท้องกล้วยมีสารลดกรดตามธรรมชาติที่มีผลต่อร่างกายของเรา
Normal. Heading level slider normal.
ถ้ามี ปัญหาเกี่ยวกับอาการ
Heading voice options combo box collapse micro read aloud document.
เสียดท้องลองกินกล้วยสักผลคุณจะรู้สึกผ่อนคลายจากอาการ
Button voice options.
เขาก็จะอ่านประมาณนี้ เท่าที่ผมรู้สึกได้เนี่ย ก็คือบางท่านที่กดมาที่ Read Aloud แล้วเขาบางทีถ้ายังไม่อ่านก็คือให้ไปปรับค่านะครับที่
Button unavailable button voice options.
Voice Option นะครับ
Read aloud document. Voice options dialog. Slider normal.
ช่องแรกเนี่ย
Voice options combo box. Slider normal.
จะเป็นการอ่านช้าเร็วนะครับ
Voice options combo box Microsoft Premwadee Online. Natural. Thai. Thailand. Collapsed.
ช่องที่2เนี่ยจะเป็น Voice Option ก็จะเป็นเสียงให้เลือกนะครับ แต่ตรงนี้ก็คือจะเลือกเสียงเป็นเปรมวดีไว้แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นภาษาไทย เขาจะมีสิ่งที่อัตโนมัติก็คือสมมุติถ้าเราเข้ามาเนี่ยบทความไหนที่จะเป็นภาษาไทยเนี่ยพอเรากด read aloud ปุ๊บเขาจะเลือกภาษาไทยให้เราเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นความอัตโนมัติของเขาที่เขาสามารถที่ detect เจอนะครับ แต่บางครั้งถ้าเราเข้ามาแล้วเนี่ยมันไม่อ่านให้เรามาอ่านแต่ภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็ต้องเข้ามาดูในนี้อีกทีหนึ่งนะครับผม โอกาสหน้าถ้ามีทิปดีๆอยากจะแนะนำเดี๋ยวผมจะกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผม สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ